คุณผู้ชมครับล่าสุดเจอตัวเป็นที่เรียบร้อยสองคนไทยที่ถือหุ้นใหญ่บริษัทจีนที่ก่อสร้างตึกสตงจนถล่มออกมาคนหนึ่งชื่อว่าโสพลคนหนึ่งชื่อว่าประจวบนะครับโสพลบอกว่าผิดตัวแล้วครับ เขาเป็นทหารไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการถือหุ้นใดๆทั้งสิ้นเอ๊ะแปลกๆนะเพราะว่าชื่อและก็นามสกุลเนี่ยตรงกันเลยบอกว่าเป็นทหารครับคุณผู้ชมครับส่วนประจวบเนี่ยบอกว่า ผมเป็นผู้บริหารเป็นผู้ถือหุ้นจริง ผมไม่ได้หนีไปไหนผมยังไม่ถึงเวลาออกมาชี้แจงต้องปรึกษาหัวหน้าก่อนเพราะมีหัวหน้าเป็นคนจีนประมาณ สามถึงสี่ คนอีหยังวะคุณผู้ชมครับอีหยังวะออกมาพูดแล้วก็ดีนะครับแต่พูดแบบว่าอีหยังวะนะคนแรกบอกเป็นทหารไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง อืมทหารเหรอทหารยศไหนครับเกษียณหรือยัง นะถูกเอาชื่อไปแอบอ้างเอาไปใช้หรือเปล่าแล้วถ้าโดนเอาชื่อเอาแอบอ้างไปใช้เนี่ยเอ่อได้ให้เจ้านายหรือให้ใครไปหรือเปล่า อันนี้ต้องตั้งคำถามก่อนนะฮะมันชักยังไงยังไงนะครับนะหรือไม่เกี่ยวข้องจริงๆถ้าไม่เกี่ยวต้องดำเนินคดีชื่อแอบอ้างได้ไงสอง ประจวบโอ้โหนี่ว่างๆเห็นแกขายไส้กรอก วุ้นเส้นอยู่ที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการอยู่ห้องเช่าแกบอกว่าเป็นนักลงทุนมายี่สิบกว่าปีละแต่เดี๋ยวก่อนนะต้องไปถามหัวหน้าชาวจีนสัก สามสี่ คนก่อนก่อนที่จะออกมาให้คำตอบได้ยิ่งพูดยิ่งชัดยิ่งมัดชัดเจนนะครับช่วยกันเรียกร้องช่วยกันแชร์ออกไปเพราะตอนนี้สื่อกำลังทำงานช่วยกันตรวจสอบกันอย่างหนักหน่วงกันเลยทีเดียวนะครับงานนี้ยังไงก็มีความผิดปกติอย่างชัดเจนอยู่ที่ว่าจะมีคนรับผิดชอบแล้วก็ติดคุกจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือไม่ครับช่วงท้ายของรายการหากอยากสนับสนุนสื่อแบบยุคนนะครับอ่ะวันนี้ขออนุญาตนำเสนอนี่ครับ เนื้อแดดเดียวทอดอ่าเนื้อแดดเดียวทอดสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับเนื้อแดดเดียวทอดสูตรยุคนขายมาสี่ปีแล้วโคตรอร่อยเลยนะคุณผู้ชมครับอร่อยกว่านี้ก็ไม่มีแล้วผมเชื่อผมกล้าการันตีสูตรเมืองน่านนะครับ เนื้อเนี่ยสองร้อยเก้าสิบห้า สนใจพิมพ์คำว่าสนใจหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับน้ำหนักสี่ร้อยกรัม สองร้อยเก้าสิบห้าน้ำหนักสี่ร้อยกรัมดูเนื้อสิ อันนี้คือทอดแบบสูตรเมืองน่านนะครับ คุณผู้ชมให้ตายเถอะโคตรอร่อยเลยผมไปบ้านเพื่อนผมคนนี้ผมจะให้เขาทอดให้กินมาก่อนเนี่ย เฮ้ยเราไปเราไปบ้านเพื่อนน่ะเราเป็นคนขี้เมาอ่ะเราชอบกินกับแกล้มเนี่ยบอกไปบ้านเพื่อนเฮ้ยเพื่อน เอ่อทำแดดเดียวรอเลยเดี๋ยวจะไปกินบ้านเพื่อนไม่ไปซื้อที่อื่นด้วยเอออาจจะซื้อบ้างแต่ถ้าอยากกินอร่อยไปบ้านเพื่อนนะครับสุดท้ายก็เลยทำมาขายเกิดมาจากวงเล่านะครับเนี่ย เขาเรียกว่าคนขี้เหล้าทำกับข้าวอร่อยสองร้อยเก้าสิบห้าน้ำหนักสี่ร้อยกรัมสองร้อยเก้าสิบห้าน้ำหนักสี่ร้อยกรัมสนใจเพียงว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับผมกล้ารับประกันว่าสดใหม่และที่สำคัญโคตรอร่อย อันนี้เนื้อนะ เนื้อแดดเดียวทอดอร่อยมากคุณผู้ชมสอง ร้อยเก้าสิบห้าน้ำหนักสี่ร้อยกรัมนะครับวันนี้ผมเอามาแค่สองชุดนะไม่ได้กินโชว์นะครับทอดเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมแค่ไปอุ่นจะไปทอดซ้ำจะเข้าเวฟเนี่ยอร่อยจริงๆใครที่เคยสั่งหมูเนื้อแดดเดียวทอดของยุคนไปแล้วเนี่ยช่วยรีวิวมาหน่อยสิเพราะผมเชื่อว่าคนดูตรงนี้น่าจะเคยสั่งมาแล้วเพราะว่าเพราะว่าเราขายมา สามสี่ ปีหมูเนื้อแดดเดียวทอดชุดละสองร้อยเก้าสิบไอ้ไอ้เนื้อนะเนื้อสองร้อยเก้าสิบห้าน้ำหนักสี่ร้อยกรัมสนใจพิมพ์ก็ว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือจะเข้าไปใน inbox ก็ได้อันนี้เนื้อนะครับเนื้อวัวคัดเนื้ออย่างดีใช้เนื้อส่วนพิเศษเท่านั้นผมได้ย้ำเลยกับเพื่อนเนี่ยนะมึงห้ามเอาเนื้อที่กูไม่กินเนี่ยไปขายให้กับไอ้ เอฟ ซี นะกับคุณผู้ชมนะนะมึงทำมาให้ดีเหมือนกับกูไปบ้านมึงอะนะพูดแบบภาษาเพื่อนๆกันอะเหมือนกูไปบ้านมึงอะนะทำแบบนี้เลยกูกินยังไงให้คนดูเขากินแบบนั้นมันรับปากผมก็เลยทำมา สามสี่ ปียอดสั่งซื้อก็ต่อเนื่องไปเรื่อยๆขายมา สามสี่ ปีแล้วยังไม่เจ๊งสักทีเนี่ยเฮ้ยอย่าไปเจ๊งนะ <coughs> สองร้อยเก้าสิบห้าน้ำหนักตั้งสี่ร้อยกรัมทอดเสร็จแล้วแดดเดียวนะครับตากแล้วอร่อยมากทุกวันนี้ผมก็ไม่รู้นะมันไปทำยังไงให้อร่อยเนี่ยไอหมูเนื้อแดดเดียวผมว่าทุกคนก็พอจะรู้ว่ามันทำกันยังไงแต่ผมทำให้ตายไงก็ไม่อร่อยเท่ามันนะครับนะมันมันมันบอกว่ามันมีสูตรนะมันเลือกนะและที่สำคัญต้องทำอย่างมีความสุขอ่าเหมือนกับเป็นขี้เหล้าทำกับข้าวอร่อยอ่าอยากกินไอ้ไอ้ผมเป็นนักดื่มนะครับอันนี้พูดตามตรงผมเป็นสายดื่มนะสายดื่มเพราะนั้นเนี่ยนักดื่มเนี่ยจะกินจะหาแต่ของอร่อยอร่อยกินนะครับไม่กินซีซัวนะครับนักดื่มเนี่ยเอ่อสองร้อยเก้าสิบห้าน้ำหนักสี่ร้อยกรัมอันนี้เนื้อนะครับอ่าถ้าใครไม่กินเนื้อมากินหมูไหมหมูแดดเดียวเดี๋ยวขอดูข้อมูลก่อนไม่ได้พูดนานแล้วกินอย่างเดียวเอ่อหมูเนี่ยจะถูกกว่าเนื้อนะครับหมูจะสองร้อยห้าสิบหมูสองร้อยห้าสิบนะครับมีทั้งหมูมีทั้งมันผสมผสานกันไปนะครับเอาสำหรับคนที่ชอบจริงๆนะครับคือนะบางครั้งมันก็อ้วนนะนะแต่คนกินของอร่อยเนี่ยผมก็ลดน้ำหนักนะควบคุมอาหารแต่บางครั้งมันก็อดใจไม่ไหวนะเพราะมันอร่อยก็กินนิดๆหน่อยๆเอาหมูแดดเดียวเนี่ยจะชุดละสองร้อยห้าสิบนะสองร้อยห้าสิบเนี่ยเนี่ยหมูแดดเดียวชุดละสองร้อยห้าสิบนะน้ำหนักสี่ร้อยกรัมหมูจะถูกกว่าเนื้อนะครับหมูจะถูกกว่าเนื้อชุดละสองร้อยห้าสิบบาทสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับหรือจะ inbox หรือว่ากล่องข้อความคุณผู้ชมดูคลิปยุคนอยู่ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไม่ว่าจะดูผ่าน YouTube ดู Facebook ดู TikTok ดูอะไรก็ตามแต่นะครับกดแม่งให้หมดโทษนะครับพูดคำหยาบเพราะอารมณ์กำลังขึ้นนะเห็นตำรวจไล่จับโจรเมื่อกี้อารมณ์มันขึ้นเลยคุณผู้ชมครับเห็นตำรวจไล่จับโจรเมื่อสักครู่เนี่ยอารมณ์มันขึ้นนะเพราะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมวันนี้จะดุเดือดสักนิดหนึ่งนะฮะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งอ่ากดแจ้งเตือนนะกด subscribe กดอะไรแบบนี้กดแม่งให้หมดเลยวันนี้เดือดหน่อยเพราะว่าเห็นตำรวจไล่จับโจรเมื่อสักครู่เนี่ยอารมณ์มันขึ้นคุณผู้ชมครับเนื้อสองเก้าห้า สี่ร้อยกรัมหมูสองร้อยห้าสิบ สี่ร้อยกรัมเหมือนกันนะครับเนี่ยสองอย่างเนี่ยครับอร่อยมากจะสั่งทั้งสองอย่างก็ได้ลองดิผมท้าเลย ถ้าคุณผู้ชมเคยกินหมูกับเนื้อแดดเดียวที่ไหนแล้วคุณผู้ชมคิดว่าเขาอร่อยนะผมท้าเลย ผมท้าเลยทำไมผมท้าไหมผมไม่ได้โม้นะเพราะผมไม่คิดของผมเองว่าของผมอร่อยที่สุดเอางี้ละกันนะครับ ใครก็รู้ว่าผมเนี่ยเวลาพูดความจริงอันนี้พูดจริงๆดูดูตาดิดูสีหน้าตา เรื่องจริงไปร้านหรูๆไปร้านในห้างไปร้านอะไรก็ตามแต่ผมมานึกถึงหมูหมูเนื้อแดดเดียวของตัวเองหมดอะ ล้านเปอร์เซ็นต์นะ แบบยุคนนะยุคนก็พอมีอันจะกินนะพอซื้ออะไรกินได้นะแต่ว่าอร่อยสุดคือนี้เนื้อสองเก้าห้าหมูสองร้อยห้าสิบผมไม่รู้จะโฆษณายังไงแล้วคุณผู้ชมนะถ้าอยากกินหมูเนื้อแดดเดียวที่อร่อยที่สุดเอาแบบยุคนโมนะซื้อเลย นะสนใจเพียงว่าสนใจเข้ามานะครับเราต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะว่า อร่อยจริง นะคือเมนูหลายๆอย่างผมก็คิดว่าอาจจะยังสู้เจ้าอื่นไม่ได้แต่ก็อร่อยนะแต่ถ้าเป็นแหนมไส้อั่วหมูเนื้อแดดเดียวเนี่ย เอ่อเอ่อมิชลินต้องเข้าผมแล้วนะนี่ผมพูดจริงๆผมเป็นคนหลงตัวเองระดับหนึ่งไม่เขาเรียกว่าไม่หลงตัวเองเคารพตัวเองซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะใครจะว่าไม่อร่อยแต่ผมว่าอร่อยอ่ะผมไม่ได้หลอกตัวเองเนี่ยนะเพราะผมกินมาสี่ปีคนบ้าอะไรกินหมูกับเนื้อแดดเดียวตัวเองมาสี่ปี แทบจะไม่กินของที่อื่นเลย อ่ะคนบ้าอะไรนะครับมันเป็นบ้าจริงไอ้แหนมก็กินคนเดียวไส้อั่วก็กินคนเดียวสั่งเลยครับ